สำหรับใครที่อยากรักแร้ขาวจักแร้ขาวนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ สามารถระงับกลิ่นกายได้ทั้งวันเลยนะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่นายมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะหยิบของที่เคยใช้ในชีวิตประจำวันและมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาพูดเรื่องสำหรับใครที่อยากรักแร้ขาวจักแร้ขาวนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ สามารถระงับกลิ่นกายได้ทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาลองทำกันดูนะคะ อุปกรณ์หาได้ไม่ยากเลยค่ะ นี่ก็คือว่าครีมกวนอิมนะคะ แล้วก็ แป้งตาเต่าเหยียบโลกนะคะ อันนี้นะคะ แค่2ตัวนี้นะคะ แค่2ตัวนี้เพื่อนๆก็มีรักแร้ขาวเนียนได้เลยนะคะ เนื้อของครีมกวนอิมนะคะ เนื้อของครีมกวนอิมก็จะเป็นเนื้อสีครีมนะคะ เนื้อเขาจะค่อนข้างข้นนะคะนี่ค่ะ เนื้อเขาค่อนข้างข้นเลย จะเหนียวนิดนึงเวลาเรามาทารักแร้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าเหนียว เพื่อนๆหลายคนก็จะมีปัญหาตรงจุดนี้ว่าใช้แล้วมันเหนียวก็เลยไม่ชอบนะคะ สูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ วิธีใช้นะคะ เนื้อครีมเขาจะข้นแบบนี้ใช่ไหมคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นรักแร้ใช่ไหมคะ เราทาไปเลยค่ะ ปาดทาไปตรงใต้วงแขนเราเลยนะคะ ตอนกลางคืนใส่ไปเยอะๆก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าเราทาเสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าเนื้อครีมเขาอะค่ะ จะแบบ เหนอะ จะมีความเหนียวและเหนอะนะคะ หลายคนอาจจะไม่ชอบนะคะ แม่นายก็เลยใช้ตัวแป้งตาเต่าเหยียบโลกเนี้ยค่ะ คู่ด้วยนะคะอันนี้จะใช้ให้ดูนะคะว่า มันจะ เนื้อมันจะแห้งแล้วก็จะไม่มีเหงื่อเลยนะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนสบายใจได้ว่าเวลามีกลิ่นเหงื่อออกมาค่ะ มันจะไม่มีกลิ่น ฉุนเลยนะคะ มันจะเป็นกลิ่นของแป้งนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นของกวนอิมไปเลยนะคะ ใส่บางๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแม่นายเคยใส่เยอะแล้วก็มันขาวโบ๊ะขาววอกเลยนะคะ แล้วก็ทาเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะ ไม่ค่อยเหนียวแล้วนะคะ มันก็จะค่อนข้างแห้งนะคะ นี่ มันจะค่อนข้างแห้งเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวของกวนอิมอะค่ะ จะทำให้ผิวใต้รักแร้ของเราอะค่ะ กระจ่างใสและขาวขึ้นด้วยนะคะ เพื่อนสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าแม่นายก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะคะ นอกจากบางรอบเราต้องสครับผิว แล้วก็ใช้สูตรสครับผิวอย่างอื่นสูตรอื่น มาร่วมด้วยนะคะ เพราะว่า บางครั้งเราถอนขนรักแร้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีขนไก่หรือขนคุดนะคะ แล้วก็ต้องสครับผิวด้วยนะคะแต่กวนอิมอะค่ะจะช่วยทำให้ผิวใต้รักแร้เราอย่างเงี้ยค่ะ ขาวขึ้นนะคะ ใช้ติดต่อกันประมาณเดือนถึง2เดือนนะคะ จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะแม่นายอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แม่นาย confirm ว่า ขาวชัวร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ